ใครอยากขายของได้แต่คิดคอนเทนต์ไม่ออก ให้คุณลองใช้เทคนิคนี้นะคะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้นะคะ ที่พิมพ์มาให้ครูนอร่าช่วยดูให้หน่อยนะ สินค้าเป็นกังหันลมพลาสติกสีรุ้ง เทคนิคที่ครูนอร่าจะให้นะคะสำหรับคนที่มีสินค้าอยู่ในมือ หรือว่ามีการกำหนดแล้วว่าฉันจะขายสินค้าตัวนี้นะ แล้วทำยังไงว่าให้สินค้าตัวนี้ให้มันขายได้ คือคุณต้องกำหนดกลุ่มเป้าหมายก่อนว่าสินค้าตัวนี้จะขายให้แก่ใคร ใครในที่นี้ เช่น กลุ่มคนโสด กลุ่มที่เป็นแม่บ้าน กลุ่มที่เป็นมีครอบครัวมีลูกแล้วอายกตัวอย่างนะ สมมุติว่าครูนอร่ามีกังหันลมชิ้นนี้อยู่นะคะ แล้วครูนอร่าก็จะกำหนดว่าโอเค ฉันจะขายกังหันลมเนี่ยให้กับกลุ่มที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูก ซึ่งกังหันลมนี้จะทำให้ลูกๆนะคะ ได้ใช้เวลาอยู่กับการประดิษฐ์ประดอย การสร้างสรรค์ผลงานชิ้นงาน เป็นการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ เป็นกิจกรรมทำร่วมกันกับครอบครัวทำให้เด็กแบบอุ๊ยรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานในฝีมือของตัวเองพอทำเสร็จแล้วก็ประดับบ้านแล้วก็โชว์แล้วมันทำให้เขาแบบภูมิใจมากขึ้น ส่งเสริมความคิดไอเดียสร้างสรรค์ให้เด็กๆ อันนั้นครูนอร่าก็ต้อง เล็งแล้วว่าปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กเนี่ยเขามีปัญหาอะไรบ้าง แล้วกังหันลมเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้างอ่ะยกตัวอย่างเช่นทำไงไม่ให้ลูกติด iPad เทคนิคแก้ปัญหาลูกแบบสมาธิสั้น เทคนิคแก้ปัญหาลูกอารมณ์ก้าวร้าว หรืออะไรประมาณนี้เห็นไหมพอเรามีกลุ่มลูกค้าแล้วเนี่ยเราจะเริ่มคิดออกว่าโอ้เขามีปัญหาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ทีนี้บางทีเราคิดกลุ่มลูกค้าไม่ออกเพราะว่าเราเองไม่ได้ประสบเองอ่ะยกตัวอย่างอย่างครูล่าเนี่ยมีลูกเล็กครูล่าก็เลยรู้ว่าอ๋อถ้ากังหันลมนี้นะถ้าลูกเอามาเล่นได้ลูกเอามาใช้เนี่ยเออมันก็น่าจะดีในด้านที่แบบเขาได้มีกิจกรรมได้มีพัฒนาสมองได้ใช้เวลาที่แบบไม่ต้องอยู่กับหน้าจอแต่ถ้าเป็นในมุมของถ้าเป็นลูกค้าในกลุ่มคนโสดเช่นเขาอยากจะหากิจกรรมอะไรทำเพื่อความสงบใจเพื่อความสบายใจ แบบไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเป็นกิจกรรมผ่อนคลายเห็นไหมว่าปัญหามันจะไม่เหมือนกันเลยนะดังนั้นครูล่าก็แนะนำว่าให้ลองไปดูนะคะว่าอยากจะได้กลุ่มลูกค้าแบบไหนอยากจะเอาสินค้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับกลุ่มที่เขามีปัญหาแบบไหนลองเอาไอเดียนี้ไปใช้ดูส่วนใครต้องการจะปรึกษากับครูนอร่าส่วนตัวนะคะสามารถทักไปจองคิวปรึกษาฟรีได้ที่ ไลน์ แอด ครูนอร่านะคะ เค อาร์ ยู เอ็น โอ อาร์ เอ เอช